พยายามเท่าไหร่ก็ไปไม่ถึงผลลัพธ์สักทีฟังคลิปนี้นะคะ ทุกๆความพยายามของเรามันไม่มีคำว่าศูนย์เปล่าเลยนะถ้าวันนี้เราเองฝึกฝนพัฒนาตัวเองการพยายามของเราเป็นการฝึกที่ทำให้เราเก่งขึ้นพัฒนาขึ้นในทุกๆวันถ้าคุณสังเกตแต่กลับกันนะคะถ้าคุณมานั่งโทษว่าโอ้ฉันพยายามไปแล้วมันไม่เห็นมีอะไรดีเลยฉันพยายามแล้วทำไมฉันเหนื่อยฉันท้อแท้ใจแปลว่าระหว่างทางในการที่คุณพยายามนั้นคุณไม่ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ล้ำค่าที่สุดคุณไม่ได้ถักทอร้อยเรียงความสามารถของคุณว่าจริงๆแล้วคุณพัฒนาขึ้นในทุกๆวันคุณสังเกตไหมคะตอนที่คุณเล่นมือถือใหม่ๆสมาร์ทโฟน Android อะไรก็แล้วแต่ครั้งแรกที่คุณเล่นน่ะคุณอาจจะรู้สึกว่ามันยากจังเลยอุ้ยมันอะไรเนี่ยแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้อุ้ยหัวฟูไปหมดเครียดไปหมดอุ้ยไม่เล่นละแต่เมื่อโลกเปลี่ยนนะคะเขาเล่นกันฉันก็ต้องเล่นมันถูกบังคับให้คุณต้องเล่นอัตโนมัติและคุณก็พยายามที่จะเล่นวันแรกที่คุณฝึกเล่นอาจจะยังไม่ค่อยคล่องค่ะแต่เมื่อคุณฝึกพัฒนาต่อเนื่องทุกวันนี้คุณหลับตาคุณก็เล่นได้แล้วจริงป่ะเหมือนกันค่ะความพยายามที่คุณทำนั้นมันกำลังนำคุณไปสู่เป้าหมายของคุณอย่างแน่นอนถ้าคุณไม่หยุดทำคุณจะบรรลุไปถึงเป้าหมายคุณอย่างแน่นอนไม่มีคำว่าศูนย์เปล่าแต่หากคุณหยุดตอนนี้มันศูนย์เปล่าแน่มันไปไม่ถึงแน่เพราะคุณหยุดระหว่างทางคุณกำลังเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่มีค่าที่สุดในระหว่างความพยายามของคุณคือการที่คุณต้องมีความสุขในระหว่างที่การสร้างชีวิตของคุณคุณจะรู้สึกหดหู่หมดพลังในทุกความพยายามของคุณเพราะคุณคาดหวังแต่หากคุณมีความสุขสนุกในความพยายามของคุณคุณตื่นเต้นคุณท้าทายคุณรู้สึกว่าฉันกำลังออกไปทำบางสิ่งบางอย่างที่มันกำลังนำพาฉันไปสู่เป้าหมายของฉันคุณจะมีพลังและอยากจะทำมันในทุกๆวันเก็บเกี่ยวประสบการณ์นี้ไว้แนบใจค่ะเพราะเราไม่สามารถซื้อเวลาเมื่อวานกลับมาได้อย่าพูดคำว่ารู้งี้เมื่อวันที่สายไปแล้วว่ารู้งี้เมื่อ5ปีที่แล้วฉันทำก็ดีแล้วนั่นคือคนที่ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะคนที่ทำอะไรเรียบร้อยเขาผ่านประสบการณ์จากคำว่าพยายามมาทั้งนั้นค่ะจนถึงจุดสำเร็จของเขานั่นเองเชื่อว่าวันนี้ทุกคนจะรู้เลยว่าความพยายามของคุณไม่มีคำว่าสูญเปล่ามีแต่คำว่าไปต่อเสมอแล้วก็สนุกไปกับมันคุณจะท้าทายแล้วก็สร้างชีวิตใหม่ได้อย่างง่ายๆสบายๆค่ะแน่นอนค่ะความพยายามมันอาจจะเหนื่อยกว่าคนอื่นเขามันอาจจะหนักกว่าคนอื่นเขามันอาจจะเรียนรู้และฝึกฝนมากกว่าคนอื่นเขาแต่เชื่อสิคะทุกการฝึกฝนของคุณมันทำให้คุณเก่งและแกร่งและคุณจะเห็นตัวเองยืนบนความภาคภูมิใจเมื่อคุณมองย้อนกลับไปในความพยายามของคุณค่ะไม่มีคำว่าสูญเปล่ายืนยันตรงนี้ค่ะจากคนที่พยายามมาทั้งชีวิตเลยนะคะติดลบมาตลอดเลยค่ะย่อท้อชั่วคราวนะคะเกือบจะฆ่าตัวตายแล้วได้มาเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะเกิดความพยายามขึ้นครั้งใหม่ค่ะในการพัฒนาตัวเองสร้างตัวเองให้อยู่ในด้านดีด้านบวกค่ะมองเห็นบวกและสร้างพลังแรงใจให้ตัวเองตลอดเวลาพลิกชีวิตค่ะจากคนที่ติดลบ10ล้าน3เดือนปลดหนี้ได้10ล้านเลยค่ะ7เดือนนะคะนำพาธุรกิจสู่100ล้านนะคะทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากความพยายามและการเรียนรู้และไม่หยุดจริงๆค่ะดังนั้นวันนี้คุณเองสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้สามารถขอคลิปดีๆฟรีๆกับครูสิตานะคะมหากาพย์21วันโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งได้ที่ www.teachersita.com ค่ะหรือ search ที่ YouTube ก็ได้ค่ะทุกช่องทางที่ครูให้เราอยู่ตรงนี้เป็นการติดตามข้อมูลดีๆเพื่อถักทอร้อยเรียงพลังและความสามารถของคุณให้เก่งและแกร่งมากยิ่งขึ้นเชื่อว่าคลิปนี้คุณจะไปถึงเป้าหมายได้ง่ายมากแน่นอนค่ะจนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ